สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่ค้าโคตรฮาร์ดคอร์แค่ทักสวัสดีค่ะคำเดียวเดือดมาเป็นชุดจนจำเวอร์ชั่นเดิมไม่ได้วันที่ 18 กุมภาพันธ์ได้มีหญิงสาวรายหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊กลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคหลังแค่จะทักไปถามสินค้าจากแม่ค้าและยังไม่ทันจะถามอะไรแค่สวัสดีไปเท่านั้นแม่ค้าสวนกลับมาอย่างเดือดโดยระบุข้อความว่าไม่รู้คนขายไปเจอประสบการณ์ชีวิตอะไรมาน่าจะจำตัวเองในเวอร์ชั่นเดิมไม่ได้ไม่ซื้อก็ได้จ้ะพร้อมกับโพสต์แชทที่คุยกับแม่ค้าซึ่งผู้โพสต์ทักไปว่าสวัสดีค่ะยังไม่ได้สอบถามเรื่องอะไรเลยแม่ค้ากลับตอบแชทสวนมาอย่างดุเดือดเหมือนผ่านประสบการณ์ชีวิตที่ไม่ดีมาโดยแม่ค้าตอบแชทว่าไม่ได้รับปิดบังรายการสินค้างดถามสินค้าที่กดสั่งได้คือมีของงดถามว่ามีไหมส่วนขนาดให้วัดขนาดเอาเองคลาสสีคือเลือกสีไม่ได้อ่านในรายละเอียดสินค้าให้ดีก่อนค่อยทักถ้ามากดเรทแล้วอยากคืนสินค้าต้องไปติดต่อ Shopee เองดังนั้นก่อนกดรับสินค้าต้องเช็คให้ดีสถานะการจัดส่งจะอัปเดตหลังจากกดสั่งซื้อ 1-3 วันถ้าภายใน 3 วันไม่อัปเดตค่อยทักแชทมาสอบถามค่ะสั่งเล่นไม่รับสินค้าของตีกลับเรทให้ร้านค้าอย่างไม่เป็นธรรมหรือเป็นลูกค้าแบบไม่ปกติบล็อกสถานเดียวขอบคุณค่ะจะเคลมสินค้าต้องมีวิดีโอตั้งแต่เปิดเท่านั้นหลังจากจบข้อความผู้โพสต์ก็ตอบกลับไปว่าไม่กล้าถามละค่ะแม่ค้าก็ตอบกลับว่าค่ะคำเดียวสั้นๆขณะที่ชาวเน็ตต่างอึ้งกับแม่ค้าคนนี้หลายคนบอกว่าดีแล้วจะได้รู้นิสัยจะได้ไม่ไปอุดหนุนขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ